สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ นี่ป้าเราออกมาเก็บ ยอดชะอม เห็นไหมเห็นไหม นี่ยอดชะอม <laughs> เก็บกินยอดเลย เพราะเดี๋ยวเราก็จะเอา ไปเจียวไข่ ชะอม ทำแกงส้มมรุมไว้เรียบร้อย ป้าเราแข็งแรงเนี่ย บรรยากาศหมู่บ้านเราเช้าๆดีดีเห็นไหม หมู่บ้านเรานี้ ทำไมโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตาพันเรียนมา <laughs> พอดีพ่อเราชื่อสุพรรณราวินิต <laughs> เป็นครูสอนภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนธัญบุรีไงจ๊ะ ลูกอาจารย์สอนภาษาไทยค่ะ โอ้ดูคณะเม็กซิโก เป็นไงสูงไหม นี่เป็นตัวผู้ จะปล่อยให้สูง เนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกจริงๆนะ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายเลย คะน้าเม็กซิโกต้นชายาผงชูรสหรือ มะละกอกินใบ ตัดกิ่งปักชำง่ายแกงส้มก็อร่อยแกงส้มต้นชายาเนี่ยมีใครเคยแกงยัง อร่อยอร่อย ลองดู ป้าเราก็จะเดินเก็บผักโน่นนี่นี่กินทุกเช้า โชคดีเพราะอะไรเปล่า เพราะป้าเราเก็บผักปลอดสารกิน ทำให้ร่างกายแข็งแรงมันไม่มีสารพิษตกค้างอยู่ในพืชผักไง เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นกิน พริกเนี่ย ปลูกเองได้ก็ปลูกนะ เพราะอะไรเปล่า เพราะพริกอ่ะมันต้องใช้สารเคมีเยอะหน่อย เนื่องจากโรคเยอะ ศัตรูพืชเยอะ พืชผักเกษตรส่งออกอ่ะนั่นแหละ ยังไงเขาก็ต้องควบคุมการผลิตนะ ถ้าอยาก กินพวกพืชผักที่ปลอดสารต้องปลูกเอง ใช้ความอดทนหน่อย อุ้ยบรรยากาศหมู่บ้านเราดีดี นี่ เช้าสดชื่น เพื่อนบ้านน่ารัก ทุกคนเลย อ่ะ พี่ต้อยพี่ทีพี่หมูออกมา <laughs> เวลาถ่ายหน้าบ้านต้องเรียกอ่ะพี่ใหม่ออกมา <laughs> เวลาถ่ายหน้าบ้านก็ต้องอย่างนี้แหละ มารุมมารุมมารุมเราให้บ้านนู้นไปนู้นนู้น เราให้บ้านนู้นไปไม่รู้ปลูกเปล่า เก็บยอดได้เรื่อยๆป้าป้า พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไร หาให้ทันที กระท่อมกัญชาก็มี ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ <laughs> ปลดล็อกแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่เสริญ เพื่อนเรา เรียนเทคนิคด้วยกัน พี่เสริญได้ยินไหมพี่เสริญ เดี๋ยวจะขับรถไปเอากระท่อม <laughs> ไม่ต้องมุงหลังคานะจ๊ะ <laughs> บอกแล้วสมุนไพรพื้นบ้านของเราเนี่ย จดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนที่จะมีคนอื่นเขาเอาไปเข้าใจเปล่า อย่าเอาไปผสมสารเสพติดก็พอแล้วใช่ป่ะ พืชสมุนไพรโอ้ย เขากินกันมานมนานโบราณ แต่โบราณนุ่น เดี๋ยว ประเทศอื่นเขาก็ เอาไปจดลิขสิทธิ์อีก เอ๊ะว่าแต่กระท่อมนี่ของเราเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นพืชสมุนไพร ที่กินแล้วสู้แดดสู้ฝน ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรก็นิยมกินกัน เยอะแยะ ป้าป้านี่ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
58
อุ้ยจะ60แล้วเหรออีก2 ปีเราจะได้เงินแล้วนะ
รอ54ไง
ป้าป้าอีก2 ปีป้าป้าจะได้ละจะได้เงินเดือนละ <laughs> จะได้เป็นคนของรัฐบาลละ ทำไมไม่แบบ60แล้วได้เดือนละพันเนาะ ของเรานี่ปีนี้54ป้าป้า58ของเรานี่6 ปีกว่าจะได้เงินเดือน <laughs> กว่าจะมีเงินเดือนประจำ <laughs> นี่อ่อมแซบพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยจ๋า ป้าป้าเก็บอ่อมแซบไปด้วยนะดอกเนี่ยเดี๋ยวจะกินกับน้ำพริก อ่อมแซบนี่มีรสชาติหวานในตัวนะเนี่ยถ้าพี่ยุ้ยไม่บอกนะพี่ยุ้ยได้ยินเปล่าถ้าพี่ยุ้ยไม่บอกนะก็คงจะไม่รู้ ว่าอ่อมแซบเนี่ยมันกินได้ <laughs> หลายคนยังไม่รู้นะว่าอ่อมแซบกินได้นะ อ่อมแซบเบญจรงค์5 สีหรือบุษบาริมทาง หรือตำลึงหวานนะจ๊ะ บำรุงสายตาฟอกเลือดได้เป็นอย่างดี นี่ เก็บไว้ ดอกเขาจะมีรสชาติหวานในตัวนะทุกคนเห็นไหม โอ้ยร่วงหมดแล้วบานแล้วร่วง ร่วงแล้ว ดู นี่ป้าป้าเรา เก็บพืชเก็บผักกิน เนี่ยดอกอ่อมแซบเนี่ยเห็นไหม เขามีรสชาติหวานในตัวนะ มีใครเคยเก็บอัญชันกับอ่อมแซบไปกินกับน้ำพริกบ้าง ลองดูถ้ายังไม่เคยนะ ลองดู อยากให้ปลูกถ้าไม่อยากให้เขาลามก็จำกัดพื้นที่ปลูกในกระถางได้ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะทุกคน แต่ปลูกไว้ขยายง่ายด้วยตัดกิ่งทิ่ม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 แล้วก็ติดแล้ว มีกินได้ตลอดเลย ต้มมาม่าต้มจืดแกงก็ได้แกงอ่อมส่วนมากเขาเอาไปแกงอ่อม ได้เยอะยัง ได้เยอะละไหนดูสิไหนดูสิป้าไหนดูสิ ไหนได้ขอถ่ายหน่อย โอเค หมดแล้วเหรออ่ะป้าป้าไปเก็บด้วยสิเดี๋ยวต้องพาชมทัวร์ละ
เราเด็ด ใบของแซมด้วยเดี๋ยว
อ่อมแซบอยู่ในบ้านน่ะใบใหญ่ๆป้าเต็มเลย เดินเก็บได้เลยอ่อมแซบอ่ะ ป้าป้าเราเก็บอ่อมแซบกินตลอดเลย ป้าป้าทำอะไร อ๋อนี่ไงป้าป้าเราจะจดนี่เลย จะถ่ายมิเตอร์ไฟ บันทึกเอาไว้ตลอด นี่ ป้าป้าเราจะจดไว้ตลอดเลยนะ ทุกวันเลย ค่าน้ำค่าไฟจด อันนี้เราจะเก็บไว้กระเจี๊ยบนี่เก็บกินได้ตลอดเลยนะเนี่ย แต่ทีนี้เราก็จะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ละ
ได้ลูกอย่าง
ฮะ อะไรนะ
ลูกเล็ก
อยู่ในบ้านก็มีป้าต้มเก็บไว้เมื่อวาน กระเจี๊ยบเขียวอ่ะอยากให้ทุกคนปลูกเหมือนกัน เคลือบกระเพาะรักษาโรคกระเพาะได้ดีมาก ผักเป็ดญี่ปุ่น เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้นะพวกเรานะมีอะไรก็ถ่ายเก็บ คือ ผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยตัดกิ่งปักชำโรยๆสับๆก็ติดละ เอาดินกลบรดน้ำเช้าเย็นก็ติดละ มะยมก็ตัดกิ่งปักชำได้รู้ยัง กระเจี๊ยบเขียวยังตัดกิ่งปักชำได้เลยนะ หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนไม่รู้นะ เขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ตัดแล้วทิ่มลงดินเลย แต่เขาอยู่ได้ไม่นานอ่ะเพราะเราก็ลองแล้วแต่ตัดกิ่งสามารถ ให้เขาติดฝักออกลูกได้เหมือนกัน มะยมก็ตัดกิ่งปักชำได้ ผักโขมก็ตัดกิ่งปักชำติด ตอนนี้ติดหลายกิ่งนะเนี่ยตัดกิ่งแล้วก็ไปทิ่มไว้เนี่ย ตัดกิ่งแล้วเอฟจิ้มไว้เลย ติดหมดอ่ะ ปลูกไว้อะไรที่มันปลูกง่ายๆปลูกเลย เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะเราจะมีกินตลอด ปลูกเองกินเองยิ่งดี มันทำให้สุขภาพเราดีด้วย นะจ๊ะทุกคนอุ้ยเช้าๆนี่สดชื่นจริงๆ ป๊าป๊าเด็ดยอดไว้ อ๋อกุดหมดแล้วกุดหมดแล้วอ้าว เก่งๆ เดี๋ยวจะเอาไป เจียวไข่ซะหน่อย อ้าวนี่มอน ติดลูกแล้วอันนี้หมอนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย มอมลี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินตอนนี้น้องหนวดเขาปลูกหลายอย่างแล้วนะเข้าไปดูที่ช่องเดโชสุขอิน แล้วก็จะเห็นช่องเกษตร นอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะ เคยบอกน้องหนวดไปแล้วนะ ให้เอาช่องเดโชสุขอินไปวางคอมเมนต์ไว้ทุกช่องไปทุกคลิปของเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็เอาเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นไปวางคอมเมนต์ไว้ ทุกช่องของเดโชสุขอินแล้วก็ปักหมุดเอาไว้ คลิปช่องเดโชสุขอินที่มียอดวิวสูงๆที่เป็นแสนๆน่ะ เอาเกษตรนอกโรงเรียนไปปักหมุดไว้ ทุกคลิป ปักหมุดไว้เลยนะ แล้วก็นอนรอเลยทีเนี้ย <laughs> นอนรอเลยนะน้องหนวดอันนี้ไม่ใช่แต่น้องหนวดนะทุกช่องนะที่มีช่อง2ช่อง3นะ อันนี้เราแนะนำไว้นะ แนะนำเลยนะว่าให้เอาช่องของตัวเองไปปักหมุดไว้ อันนี้พูดถึงช่องเกษตรนะช่องเกษตร หรือเจาะกลุ่มก็ได้ช่องเจาะกลุ่มก็ได้เลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆวิธีทำ DIY ก็ได้ เอาช่องตัวเองไปปักหมุดไว้ ทุกคลิปยิ่งดีแล้วเราก็นอนรอเลย รออะไรบ้างรอทรัพย์คุณภาพ ทรัพย์คุณภาพคืออะไร ทรัพย์คุณภาพก็คือทรัพย์ที่ไม่ได้แลกทรัพย์ไง ใช่ป่ะที่ไม่ได้มาขอวิ่ง แลกทรัพย์ไง ใช่ป่ะ เป็นทรัพย์ที่หัวใจดวงเดียวกันเนี่ยแหละ ที่เขาจะมาคอยติดตามเรา คนรักเกษตรเหมือนกันคนรักการปลูกผักเหมือนกัน ทุกวันนี้เราก็รอคนที่รักการปลูกเหมือนกับเราเนี่ยแหละ อย่างช่องต้อมปลูกผักกินเองอ่ะ เราไม่ได้ไปหาใคร เราไม่ได้ไปหาใครใครมาแลกทรัพย์ก็ให้ก็แค่นั้นเองแต่เราไม่เข้าไปหาใครเลยแต่เราจะกลับเข้าไปหาพวกช่องเกษตร หรือคนที่เข้ามาที่ช่องเรานะ คนที่เข้ามาช่องเราเราก็จะกลับไปแค่นั้นเอง เราไม่ได้ไปวิ่งตามหาแบบไล่ล่าหาทรัพย์แล้วอะ เรารอทรัพย์คุณภาพ แล้วเราก็ คือไม่ซีเรียสอะไรมากแล้ว เราเข้าใจระบบ YouTube แล้ว เราเข้าใจระบบของมายาโซเชียล แล้ว3 ปีกว่านี่ เรา รู้ อะไรเยอะมากเพราะมีการเรียนรู้มีการทดลองมีการทดสอบ ช่องไหนก็แล้วแต่ที่เรา คือเปิดหลายๆช่องเนี่ยเราสามารถทดสอบได้ใช่ป่ะ ช่องที่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเลยนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ไปหาใคร แต่มีการลงคลิปแบบรัวๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะมันก็จะมีคนที่หัวใจดวงเดียวกันมากดติดตามเรา ยอดซับมันจะเพิ่มตรงนั้น เข้าใจไหม สมมุติไม่ไปหาใครเลยอยากให้ทุกคนไปดูช่องใครรู้ไหม ช่องน้องต้อมเกษตรต้อม เกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ น้องต้อมเขาแบบลงคลิปแบบถี่ๆรัวๆงั้นน่ะ และสังเกตไหมว่ายอดซับน้องต้อมเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากซับคุณภาพทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ น้องต้อมอ่ะเขาได้ซับคุณภาพทั้งนั้นนะ ช่องสมมติช่องหมาสมมติเราแบบ อย่างช่องมอคค่า ช่องหมาช่องแมว ไม่ไปหาใครเลยแต่ลงคลิปแบบรัวๆเลยนะ วันหนึ่ง2-3 คลิป3 คลิป4 คลิปวันหนึ่งลงไปแล้วก็แท็กนี่สำคัญแท็กเพื่อให้เขามาเห็นเรานะ การแท็กนี่สำคัญ ลงไปเลยลงไปรัวๆแล้วปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็แท็ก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 ทาสหมาทาสแมวทาสอะไรก็แล้วแต่ แล้ว ลงแบบรัวๆจะมีคนมาติดตามอ่ะ หัวใจดวงเดียวกันเลยนะนั่นคือทรัพย์คุณภาพ ตราบใดที่เราขยันลงคลิปรัวๆรัวๆก็จะมีคนมาติดตามเราเอง โดยที่เราไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ขอให้ลงคลิปแบบรัวๆเข้าใจใช่ไหม ส่วนช่องไลฟ์สไตล์ ค่อนข้างลำบากบอกเลย ต้องขยันเท่านั้นแหละ ขยันจริงๆขยันไปหาเพื่อนขยันทักทายเพื่อน ขยันตอบคอมเมนต์ขยันเข้าไป เยี่ยมชมเพื่อนเราก็จะได้เพื่อนใหม่กลับเข้ามาทั้งนั้นเลย แต่ คนที่จะชอบเราจริงๆรักเราจริงๆ สำหรับเราช่องต้อมไลฟ์สไตล์อ่ะ ไม่มีอ่ะ มีแต่เพื่อน ที่จะคอยติดตามดูชีวิตประจำวันของเราญาติที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดญาติที่อยู่อุบลนู่นนี่นั่น นั่นแหละ เขาถึงจะติดตามแล้วก็ดู เพราะว่า เราไม่ใช่คนดังอ่ะเราไม่ใช่ดารา ใช่ไหม ถึงแม้จะมีบางคลิป ที่เป็นแบบ คลิปปังแบบปังวิธีทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันปัง มันเป็นคลิปที่แบบว่ายอดวิวสูงมากเลยอะไรแบบนี้มันก็ยังไม่มีใครมาติดตามเราอยู่ดีอ่ะ คือมันปังมันดังอยู่คลิปเดียวอะไรแบบนี้ ใช่ไหม แต่มันก็ยังไม่มีใครที่แบบว่า คือเขาดูคลิปแบบวิธีทำนู่นนี่นี่นั่นที่มันดังๆปังๆแต่เขาไม่กลับมาติดตามเราอ่ะ ถ้าติดตามก็ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่ส่งกำลังใจแลกซับกันแค่นั้นเอง เราทำคลิปเจาะกลุ่มมาดีที่สุดแล้ว เรื่อง playlist เนี่ยสำคัญมากเลยนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าแยก playlist นะ playlist ห้ามแยก ถ้าอยากจะเปิด คือถ้าเปิดช่อง YouTube มาเพื่อเปิดสร้างรายได้ อย่าแยก playlist จะในอดีตจะไปฟังใครมาหรืออะไรก็แล้วแต่ สำหรับอันนี้เราพูดสำหรับช่องปลูกผัก ช่องเจาะกลุ่ม ช่องอะไรก็แล้วแต่อย่าแยก playlist เพราะเวลาคนอื่นเขาดูคลิปเรา พอจบคลิปปุ๊บมันก็จะเด้งไป คลิปของเราต่อเลยนะ เข้าใจใช่ไหม แล้วถ้าเราต้องการให้เพื่อนช่วยวิ่ง playlist ถ้าเรามี3 playlist playlist หนึ่ง30วิดีโอ playlist หนึ่ง20วิดีโอ playlist หนึ่ง50วิดีโอ เราไปดู playlist 50วิดีโอ สมมติมันรวมกันเป็น100วิดีโอ เราก็ไปดู playlist ที่50วิดีโอ พอดูจบที่50มันไม่ต่อแล้วนะ วิดีโอมันจะไม่ต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นเอา30 20 50มารวมกัน เป็นหนึ่งเดียว มี100คลิปก็รวม100คลิปมี200คลิปก็รวม200คลิปเข้าใจใช่ไหม คือหลายคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการลง playlist เนี่ย แล้วคลิปยาวยิ่งยาวยิ่งผ่านกฎได้เร็ว คลิป10นาทีขึ้นไปอ่ะ มันจะผ่านกฎได้เร็ว ถ้าใครอยากผ่านกฎผ่านคือ 1,000 sub มันไม่ยากอ่ะแต่ 4,000 ชั่วโมงมันจะยากทุกคนรู้ดีใช่ไหม เราทำ YouTube หลายๆคนรู้ดีอยู่แล้วเรื่องนี้ 1,000 sub มันไม่ยากแต่มันยากตรง 4,000 ชั่วโมง ถ้าไม่มีคนช่วยถ้าไม่รู้เทคนิคดีๆยากจริงๆหืดขึ้นคอสังเกตไหมว่าทำไม YouTube มันออกกฎมาแบบนี้ มันอยากให้เรา เสียเงินโปรโมทช่อง จะเป็นทีมงานของ YouTube เอง ก็น่าจะใช่อยู่แล้ว ที่จะอยากให้พวกเราเนี่ยมันผ่านกฎช้ามากเลย 4,000 ชั่วโมงเนี่ยมันอยากให้เราเสียเงินด้วย ใช่ป่ะได้ยินป่ะ <laughs> ทีมงานโปรโมทช่องได้ยินป่ะ มันเป็นกลยุทธ์วิธีทางการตลาดอะของแบบว่าไอเนี่ย พวกผลประโยชน์ต่างตอบแทนของออนไลน์ด้วยไง ใช่ไหมโลกอินเทอร์เน็ตน่ะ ใครจะมาให้ เล่นบนแพลตฟอร์ม ของตัวเองฟรีๆใช่ไหม เราก็ต้องเสียนู่นเสียนี่ให้ เป็นเรื่องปกติมากเลย หลายช่องบางทีโดนเหมือนโดน ปิดกั้นการมองเห็นก็มี แพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม ยังไงเขาก็ต้องหาผลประโยชน์จากพวก account เนี่ยแหละ พวกเราเนี่ย ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติเรียนรู้ควบคู่ไปได้นะพวกความรู้ต่างๆเนี่ย พวกเรานะทำช่องแบบนี้ถ่ายเองกับมือเนี่ยถ่ายเองกับมือเนี่ย โอกาสที่ผ่านกฎเร็วมันก็ตรวจสอบง่ายขึ้น เพราะไม่ได้เอาไปเอาคลิปใครมาลงถ่ายเองกับมือ ถ่ายเองกับมือครับท่าน ไม่ได้เอาคลิปใครมาลงซะหน่อยหนึ่ง ตรวจสอบง่ายเวลาผ่านกฎนะ แล้ว ถ้าเอานู่นเอานี่มาลงโดยไม่ใช่คลิปของเราถ้าเจ้าของมาตรวจเจอ บางทีเขาอาจจะร้องเรียนขอแบ่งส่วนแบ่งแค่นั้นเอง ใช่ป่ะสมมติโฆษณาเข้าแล้วคลิปเนี้ยของเขาเข้ามาเจอพอดี เขาแจ้งเลยว่าเนี่ย เอาวิดีโอของเขามาลง ไม่ต้องลบแต่ขอ ส่วนแบ่งค่าโฆษณา น่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละ ตอนนี้ YouTube ก็พยายามจะให้พวกเรา ซื้อแพ็กเกจ ที่ดูวิดีโอโดยที่ไม่มีโฆษณาเห็นไหม เห็นป่ะ คือเขาต้องหาเงินไง หาเงินจากพวกเราเราก็จ้องจะขโมยเงินของ YouTube <laughs> ทดสอบนู่นทดสอบนี่พยายามจะขโมยเงิน <laughs> มันอุดรอยรั่วหมดเลย <laughs> ขโมยยากยาก <laughs> ดูสิขยันสู้กันต่อไปนะพวกเรานะ ดูแลตัวเองดีๆให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราเนี่ย ทุกช่องเลยนะทุกช่องเลยนะที่เห็นคำว่าเกษตรคำว่าปลูกคำว่าสวนคำว่าไร่คำว่าฟาร์ม ทุกช่องสามารถให้ความรู้ มือใหม่หัดปลูกได้ทุกคนเลย จริงๆ ไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ